สำบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆวันเสาร์วันที่เจ็ดเนาะมื้อนี้ เดือนสอง สองพันยี่สิบหก มื้อนี้พากันเลาะโคกเลาะป่า เลาะห้วยเลาะหองมาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง ตามฤดูกาลมันเนาะ ปีละเทื่อได้เนาะมดแดงนี่ก็ได้ ยามกระป๋อมก็หาของกระป๋อมก็ยามนี่แหละ
สวัสดีพี่น้อง
มากับแม่ดีแทคมื้อนี้ลูกสาวลูกหนึ่งข้าว เบิ่งหดข้าวให้แม่ เฮาก็มื้อนี้บ่ได้อั่น หดสวนเนาะ พากันมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
คอยลอยแขน
พูนต้นนะต้นนะที่ได้นะ เออตะคูแล้วได้ฮะ
เบาเลย
เบาแล้วเขาแย่แล้วบ่ สั่งโลดบ่ต้องสั่นจักเจ็บนะ พูนเอาลงมาตะลุมมานี่ เอ้ยตัวนั้นแหละเข้าไปชิใกล้ๆแล้วมันขวมซ้ำ ห้างใหญ่แต่มัน
โอ้ยช่องห้างอยู่ท้ายพ่อมึง
มันก็อึด
ง่อยตัวนี้นี่
สาม
ง่อยตัวนี้ใส่
ทางเออทางมันสูดทางมัน ซอดแล้วก็ตีเอา
ปวดแขน
เออมีแต่ไข่มากนะ
ปวดแขนเนี่ย
โอ้ยไข่มากอะไรตัวนี้ ไข่ตึง อ้าตัวไข่ตึงคูโคบๆเลยนะ บ่เห็นเด้อพี่น้องในกล่อง
บ่ได้กินบ่ได้หยำดอกพ่อมึง
แย่
แขนแห้ง
อยู่ในห้วยเด้อพี่น้อง ห้วยประแดกห้วยหน้าจีดำ ผ่านลงมาทางนี้ บ่ได้แต่ห้างเขาแย่
เอาเอามาขึ้นไง มันลอยแขนนี่
ห้างเขาเจ้าแย่แล้วมายังอันนี้นะบ่แน่นะเขาเฮ็ดยังอันนะ
นี่นี่มาขึ้นนี่เจ้านะ เอามาพี่
โอ้
เฮ้ย ปวดแขน ย่อบ่ไหวพี่น้องป้าหางใหญ่ดิอยู่เทิงสองหางจะเห็นอยู่เฮ้ย โอ้ย ขึ้นง่อยต่อ จังกี่ถึงตัวน่ะเออขึ้นตะพังกูแล้วพอมึง ง่อยต่อยันตก ผูกเบี้ยนไปพี่
โอ้
แล้วการแขนเฮาน่ะเฮ็ดยังบ่ได้เลยบาดแหน่ไข่มดแดงกินยังบ่ได้ ปวดแห้งอะไรได้จนสิหาย <laughs> ปวดลอยๆเขาอ้าวยังอยู่ได้พอมึง
มันจะถึงแล้วค่อย
บ่ถึง ขึ้นเทิงพูนะเฮ้ยตัวมันแหย่ได้สบายพูนะ อุ้ยพอมึงมีนะพอมึง บ่เอาบ่เอาขึ้นเทิงพู
ขึ้นไปแย่เลย
พุ่นตะพังพุ่นน่ะพู พี่เบี้ยนพี่ เออว้ามีแต่ไข่ตึงนี่นี่เบี้ยนไปนี่ ห้างใหญ่แห้งอีหลี หาแล้วขึ้นไปหาแล้ว ยืนอยู่เทิงผู้แย่สบายสบายเลย พี่ห้างหนึ่งอยู่หวยพี่ เหม็นเน่ายังวะ สองห้างสามห้าง โอ้ย อู้เฮ้ยเอ้ย เหลือกินเลยป่ะนี่ฮะ ลงลงแบบเหนื่อยเหนื่อยเลย ทั้งปลายทั้งบ่ปลาย เอาสิซุ่มก็ซุ่มบ่ได้บาดนี่เอา เออ มันสั่นพี่น้องเอ้ย ซุ่มแล้วก็สั่น แย่อีกดีกว่า คือแล้วแล้วอุ้ยพอมึงคอยแน่
มีแต่ขายปลาไอ้ผมใหญ่
เออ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 ทิ้ง บ่อยากตึงบ่ได้บ่สมหางใหญ่
แล้วเขาจังปลาน่ะ เนาะ
ปะปลาให้มันตึงวะ
เออเขาแย่เบิ่งแล้วมันบ่ตื่นเขาแย่เบิ่งห้างหนึ่ง มันอยู่น้ำกันบ่ตื่นคือบ่ตื่นเด้ ปลาก่อน
ขอออกหน่อยกว่า
ขึ้นนี้แล้ว มีทางขึ้นมั้ง
มีนี่นะหนทาง ไปเด้อไปเด้อ ใช่ บานอุ้ยพ่อมึงจะว่ามันบ่ตึง
ตื่นกับปะมันมันเอาลงเพิ่น
อืมเดี๋ยวเป็นถ้วยพี่น้องนี่นี่
ไปทางไหนน่ะ พุ่นนะ
ขึ้นพุ
อืม โอ้จริงๆจริงๆมันยอรอดที่เด้
เดี๋ยวเป็นถ้วยบักง่าย ทั้งตึงทั้งรีบ หันก็มีแต่มันห่างหน่อย
สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้เขามาครัว ตรงไหนล่ะ
ลงมาหาเขียดนะเฮ้ย
ตรงไหนต้องคิด
หา เย็นเย็นนี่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 ขึ้นไปนี่ นี่ มาเด้อมาเด้อ บอ แซนแซนมาเด้อมาเด้อ โอ้ มาพอกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง งัวเอ่ยงัวเอ่ยเมื่อแล้ว ช่วยแล้ว
ออกมาแต่เช้าๆ จนสวยพี่น้องเพื่อสิได้กิน ของกินธรรมชาติ ขึ้นไปนี่ก็สิผีป่าช้าพี่น้อง ป่าช้า แถวกกแต้นี่ก็สิมีอยู่ห่างมัน นี่ใกล้น้ำแล้วนี่นี่ ก้นอยู่ทางนั้นน่ะลัดไปในเมื่ออันนี้แล้ว ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเลย ก็สิมาการเอาแม่มันออก เอาไปใช้น่ะ มันสิขึ้นต้นม่วงเนาะอันติ กำลังเป็นดอก
อยากแล้ว
เพราะว่าทิ่มเขานี่แล้ว
ขึ้นเข้าใส่
อืม มันสิโห้ยนะได้ให้มัน
เก่งรู้จังหวะมันจะเห็ดในห้อง
ป้าบ่ได้ว่านาน มากอยู่ได้พี่น้องตึงอยู่
เจ้าไปเอาในใช่ไหน
ยังบ่ได้เก็บออก
บ่
เจอแถวห้วยนั่นเห็นบ่น่ะมันติดอยู่เด้
ผมเก็บ
ตึงอยู่พี่น้องเอ้ยได้ถ้วยน้อยหนึ่ง โอ้ยนับเขาคือตึกเจ้าของเลย ชันๆ
ไปบ่ได้กิน
เขาไล่ได้ซะ
ขึ้นไปเอาถ้วยมาเนี่ยล่ะ สิหูดแม่มันใส่
ขัวบ่หรือก้อย
ก็อย่างเงี้ย ขัวให้นะก็กินอยู่แล้ว ร้อนพอกินดิบมาขัวให้มัน
ลงไปปาดเอาผักบัว มีอะไรก็ได้ บัวผักหอมป้อม ของกินธรรมชาติ
เฮ้ย ที่ปิ่น
แต่ก็เขาเจ้าเฮ็ดก็เขาสิไล่เอา
เด้พี่น้องเห็นบ่ มันสิจับ
หน้าปลายมันน่ะเนาะ
นี่ เด้เห็นบ่ แม่มัน ตื่นได้อยู่ได้อล่ะ อืม มันก็สิจับขึ้นมาแม่มัน
แม่บ่หลายเนาะ
ออกเบิด เขาเทใส่กระโตกแม่มันไต่ออก
ก็ปาไว้หม้องอื่นอะนะ บ่ให้แคมเรือนเนาะ ก็ ตึงอยู่ดอกมันก็นะ
ลายเติบอยู่ได้มาเฮ้ยมึงนะ
อืม
มาใกล้ๆดู เห็นบ่
อืม งามงาม
จะได้ห้างใดหน่อย
ว่าหลายห้างก็ได้กูห้างแล้วเนาะ
มันจะแมงสร้างซะบัดนี้พอมึง
สร้างก็กินเลยแล้วแต่แย่ก็ยังแย่
แมงสร้างเน่าค่ะติ
เก็บภาพไปเพียงส่ำนี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมพ้อกันคลิปหน้าสบายดี